สวัสดีครับวันนี้วันที่ 25 เราไปทำการโอนบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือหลังกลางส่งเอกสารแล้วรอประเมินเข้าอาทิตย์หน้านะครับแล้วเราก็จะเสร็จเรียบร้อย กลับมาที่หลังใหม่ของเรานะครับวันนี้ได้ทำการเทคานไปแล้วเรียบร้อยเทคานแล้วแล้วเราก็ทำการเสียบเหล็กปักคานเดี๋ยวตัวนี้ไว้ใช้สำหรับยึดไวเมดก่อนที่จะเทพื้นพับเข้าไปเราจะใช้เหล็กตัวนี้พับลงไปนะครับแล้วก็ผูกยึดกับไวเมด ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราเตรียมเข้าแบบพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เทคานตรงส่วนคานฝากแล้วก็คานเสริมนะครับก็ได้ทำการเสริมเหล็กเข้าไปเป็นเหล็กหลัก6เส้นนะครับหลังนู้นก็เช่นกันวันนี้ก็เย็นละพระอาทิตย์สวยงามนะครับแล้วก็บรรยากาศที่นี่นะครับคืออากาศมันดีนะครับก็อยู่ติด เขาเรียกว่าป่ายูคาหน่อย นะครับก็คือลมเย็นลมพัดทั้งวันเพราะว่าด้านหน้าของบ้านเนี่ยเราหันไปทางทิศเหนือนะครับถ้าใครชอบโครงการที่บรรยากาศแบบนี้นะครับมีลมพัดตลอดลองเข้ามาดูกันได้นะครับถ้าพอใจถูกใจนะครับก็มาจับมาจองกันได้นะครับเราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับและร้าน KP การยางนะครับใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับเบิกได้ตามใจนะครับชอบลายไหนนะครับใครที่ซื้อบ้านกับเราถ้าใครถูกใจนะครับผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์แบมโบพร้อมจานแท้นะครับอาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย 30-50% นะครับติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับติดตามผมได้ใน EP ต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ